ขับเทรลเลอร์ก่อน
อ่ะ โอ้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ยวดมากเลยครับตอนนี้ เริ่มเข้าท่าแล้วครับ รถอัดฟางน้องสายันครับผม อ๋อ โอ้ตอนนี้เริ่ม จะลงตัวแล้วครับ ก็ยังมีย้อนมาบ้างครับเพราะว่า ไอ้ช่วงตู้มันแคบครับ นิวฮอลแลนด์ช่วงตู้เขาจะแคบ ช่องว่างไอ้ตรงเนี่ยตรงที่ฟางเข้าไปนะครับมันจะแคบ พอแคบปั๊บ แขนกวักกวักไม่ทันครับ พอกวักไม่ทันมันก็ย้อนกลับมาคืนครับ
วันนี้ได้กี่ร้อยพี่ ได้กี่ร้อยก้อนวันนี้
ฮะ
ได้กี่ร้อยก้อน
ได้300กว่าก้อนครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเทรลเลอร์กลับบ้านเนี่ยบ้านในหน้าตรงนี้เองนะนี่เห็นไหมนี่ มองไม่ถึงฮะเอ้ยไม่ถึง100 เมตรประมาณ50 เมตรครับ แต่เขาไม่ให้เดิน ในเมื่อเขาไม่ให้เดินเราก็ต้อง ขึ้นเทรลเลอร์กลับครับโอ้ดินด่วนกลับแล้วขอบคุณครับ รถดั้มซิ่งดินด่วน
โอ้ไปเลย ไปเอ๊ะ
เจ๊เขียวโบกให้ด้วยเจ๊เขียว เออ นั่นแหละเจ๊เขียว นั่นแหละนั่นแหละ ยกแขนหน่อยยกแขนหน่อยยกแขนหน่อย
เฮ้ย
<laughs> อ้าวไม่อยากขึ้นอีกนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นลูกพี่ โอ้โหโอ้โหโอ้
ไปไปไปเอ็ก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  เอ็กเอ็กเอ็ก เอ็กเอ็ก เอ็กเอ็กนิดนึงนิดนึง
แล้วปิดกระจกขึ้นเอง
โอ้
น่าจะรำคาญ
ยัง
แจ๋วครับ ไปเมื่อบ้านหมูเฮา
ไป เทเลยแล้วกลับบ้าน
<laughs> ไปจากคุณปู โอ้โห
เดี๋ยวกูถามพี่ก่อนเอ้ยอะไรนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้จะติดยากหน่อยครับ ไป โอ้จวดมากเลยครับ โอ้ มาถึงบ้านนายหน้าเลยครับ
เก็บค่าถ่ายยัง
โอ้นี่บ้านนายหน้านี่ ผมชอบเทเลอร์คันนี้มากเลยนี่ <laughs> โอ้
มันเอาแต่ขึ้นไป หวาน
โอ้ ตัวหน้าอม อ๋ออ๋อจะเมืองไหมเนาะอ๋อ
เดี๋ยวจำเรื่องจริง หวานเราจำมัน
ยุติจ้อยหน้านี่
อ้อยใหญ่
เออใหญ่โอ้บ้านจะเมืองรอเลยเนาะ โอ้ สาว
โทรศัพท์เฮ้ย
อ่ะตอนนี้ก็มาถึงบ้านนายหน้าแล้วครับเนี่ย ที่เราไปอัดมา ที่เราไปอัดเนี่ยตรงนี้เอง
ลงรถก่อนไงให้รถทางออกมาก่อน
เนี่ยที่เราไปอัดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเสาไฟฟ้าเนี่ย50 เมตร
เขาได้บอกคุณยายมาก่อน
100 เมตรพอดีแหละ
ยัง ลงไปข้างล่างแล้วลงไปก่อน
โอ้นี่ฟางเอาไปส่งแล้วครับ โอ้ หน้ากันชนเลย <laughs> โอ้ฟางสวยๆเลยครับ เดี๋ยว โอ้นี่คอยกได้สูงนะ ถ้าคอยกได้ต่ำนี่ชนพื้นแน่นอนครับ โอ้ดูปลายท่อเนี่ยจะหักตรงไหนเนาะเนี่ย ไม่ยอมยึดเลยนะ โอ้ อ๋อ
เดี๋ยว ไม่หรอก
กลับไปเข้าบ้านในหน้าเรียบร้อยครับพี่น้อง
แล้วไม่ต้องเหล็กมัน
พักผ่อนครับวันนี้พักผ่อนพักผ่อน
ไอ้ต้องเหล็กมันใช่ไหม
เพราะว่าออกไปอัดตั้ง
ไอเหล็กฉากก็ได้
5 โมงเย็นแล้วนะโอ้ย
ลงมาลงมาเนี่ย
ใช่ไหมเขียว
จ้ะ
ตอนเราไปอัดกี่โมง5 โมงแล้ว
5 โมง
<laughs>
ก็4 โมงนี่นั่งอยู่บนรถกันแกงแมงแกงแมงเอาลงมาเลยพ่อ
อืม
ลงเรื่อยๆเลย
จ้ะ ลงเลยเอางานแรงเลยก็ได้พี่ดอน พี่
ระวังเด้อ
พ่อ
เนี่ยตัวไหนมันหลุดนี่
นี่มันมีหนึ่งตัวมันหลุด อันนี้พี่
อ๋อนี่บ่
ไหมใช่ไหมแล้วนี่
ไม่ใช่ นี่นี่
ลงก่อน
นี่นี่เดี๋ยวเสียงอันนี้เลยนี่ตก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 
จะเป็นมรดกอยู่
<laughs> ก็ถือว่า
แต่มันยังมีย้อนคือย้อนมันน่าจะเราต้องไปปรับ
ยังไงวันนี้ พอยิ้มออกได้ไหม พอยิ้มออกหน่อยเนาะวันนี้
ยิ้มออกพอยิ้มออกหน่อยแต่มันก็ยังมีที่บ้านมันย้อนมา
ได้ตั้ง นั่นแหละเนี่ยมันก็ยังเหลือปัญหาบางปัญหา
จ้ะมันคือมันก็ยังมองเห็นอยู่ที่ว่าคือมันย้อนนะ
ก็ แต่ก็เดี๋ยวจะค่อยๆปรับปรุงแก้ไขไปตามนั้น
แต่ยังว่าเดี๋ยวมันน่าจะตามแก้อยู่
ขอแค่ให้มันทำงานได้แต่มันดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยเนาะ
จ้ะ
ดีกว่าเมื่อวานเยอะ
เมื่อวานนะมันติดพี่
เนาะ
เมื่อวานใช่ไหมตอนอัดอะเราอัดไปได้ถึงที่ตรงนู้นมันก็ติดอัดไปนิดนึงมันก็ติดเลยจ้ะ
ติด นะ โอ้โห ผมดูคลิปผมนั่งดูคลิปอยู่นะเมื่อวานผมไม่ได้มาครับโอ้ยจนโอ้ยสงสารเลย สงสารน้อง
ไอตอนมันติดหนูก็ไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าหนูช่วย
สงสารน้อง เจ๊เขียวก็ไม่มีเวลาถ่ายหรอก
นั่นแหละ
อ๋อ
มันตอนรถเสียเราไปไม่
ดูไปก็สงสารน้องโอ้ย
ใช่ว่ารถเสียแล้วมันไม่ยอมถ่ายเราดูเพราะรถมันเสียอันนี้จริงไม่ใช่นะแต่เราไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาถ่าย
เห็นแต่อยู่เป็นเจ้าของแต่ก็ไม่มีเวลา จะไม่ช่วยอีกเดี๋ยวเขาไปพักที่
ยังไงก็ต้องสู้ๆครับ อีก ดีไม่ดีก็จะเป็นเจในวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้นะเฮ้ยเป็นซอสิ
เดี๋ยววันนี้ที่เท่าไหร่แล้ว
<laughs>
วันที่16นี่แหละ
บอกโอ้ โอ้เทเลอร์ก็ได้ใหม่เว้ย แน่นอนครับ
คุณโถ
ยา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 ย
เบรกเก็ตเบรก
ยาโชว์เบรกว่ะ
อีก
ระวังเด้อ เฮ้ยเบรกติดดีแท้ว่ะ เฮ้ยยางมันปลิ้นแล้วนี่
โอ้ย
<laughs>
ฝั่งนี้เลยที่มันแบน
ไอ้นั่นมันรวมหมดแล้ว
อะไร
ลูกยางตรงนั้นมันไปหมดแล้ว
อ๋อ
ยันยางมัน
อัดบานมัดคน
นั่นอะไร
มันต้องย้ำ
เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นี่
ฝั่งที่นั้น 24นั่น24ทั้งนี้8ที่นั้นที่เราไปอัดที่เดิม
เบรกไม่อยู่นะ
24อันนี้8
มันต้องย้ำหลายๆรอบถึงแล้วก็คราวนี้พอเราเหยียบปุ๊บมันก็จะอยู่ แล้วก็ต้องขับไปเลย <laughs> เราก็เหยียบนี่เลยหายเลย
นะลืมใช่ไหม
เหยียบประมาณ 6-7 รอบดอกถึงมันค่อยมา
นะ เอาต้องย้ำบ่
ย้ำมันอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
โว้ เอาจิฟฟี่ขึ้นเลย เอาจิฟฟี่ขึ้นเลย
ไปซื้อที่ร้านก่อน
มันเหยียบแค่
ทิฟฟี่
เปลี่ยนกระบอกใหม่น่าจะหายแล้วมั้งเนาะ
บ่
เห็นไหม แล้วเวลาเจอเนี่ยจะหยอดนี่นะ ย้ำก่อนสัก
<laughs> ถ้าเห็นแยกนี่
โอ้ ใจเหนียวอะไรนะ โอ้
อ่ะ ก็ ไหนเมื่อเช้าเห็นได้หนูเยอะแยะ เอามาอังไหม
กูบันแกพอง
อึ้งแกพองนี่
ยุ่มอย่างนิ้วเลย
โอ้ เหม็นทมนะติ สเลยุ่มละปันกนงาเลย
เริ่มเนี่ยจำเนี่ยมวยเนี่ยมวย
นี่
ยมคือซีรุมเดียวตลอด
<laughs> เจียเตอร์จ้ะ
ได้รวยจ้ะ
<laughs> อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
เนี่ยให้อะไรอีกแล้ว
ให้ทุกวันเลย ให้ 24 ชั่วโมง ญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่น
เปรี้ยวนี่ตอนลองแรกๆ เลย
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ